ความดีเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา ดี3ประการในวันนี้ก็คือ ประการแรกก็คือดี ประการที่2ก็คือดีกว่า ประการที่3ก็คือดีที่สุด คนเราเกิดมาทุกคนต้องการที่จะเป็นคนดี ปรารถนาที่จะพบกับคนดี ปรารถนาที่จะพัฒนาคนอื่นให้เป็นคนดี รวมทั้งตัวเราด้วย ดังนั้นความดีเราสามารถทำได้ด้วยตนเอง ความดีเราสามารถเรียนรู้จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านสั่งสอน แล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นคนดี เมื่อไหร่ก็ตามที่เราประพฤติปฏิบัติตามหลักของศีลของธรรม แล้วจะทำให้ชีวิตของคนเรานั้นพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นให้ระลึกอยู่เสมอว่า ความดีนั้นไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ยาก ความดีอันคนดีนั้นทำได้โดยง่าย แต่ความดีอันคนชั่วนั้นทำได้โดยยาก อยากฝากทุกคนว่าพัฒนาความดี3ระดับก็คือดี ดีกว่า และดีที่สุด แล้วชีวิตของคนเราจะถึงดีอย่างแท้จริง